เดี๋ยวของกินเหรอ จะเอาอะไร จะเอาหนม เอาหนมใช่ไหม เออ เดี๋ยวแม่เอาหนมให้ โอเคค่ะ อันนี้เป็นบ้านของน้องมีอานะคะทุกคน เดี๋ยวแม่เอานี่นะ เอานี่นะ น้องมีอาจะกินขนมค่ะ นั่งดีๆ นั่งเฉยๆ นั่งรอคุณแม่ค่ะ นั่งเฉยมาใกล้ๆแม่ค่ะ มาใกล้ๆตรงนี้ จัดก่อน จัดก่อน อันนี้ นี่ นี่ ขยับเข้าไปอีก ขยับอีก น้องขยับไปอีกได้ไหม โอเค เดี๋ยวแม่เอาหนมให้นะคะ มันเป็นขนมของน้องหมานะคะทุกคน แซลมอนฟรีซดราย ซึ่งมีอาอยากกิน เปิดออกมามันก็จะเป็นแบบแข็งๆ น้องหมาน้ำหนัก 1.5 เอ้ย 1 กิโลถึง 5 กิโลก็กินได้ กินได้ก็ประมาณ 5 ถึง 15 ชิ้นนะ วันนี้คุณแม่จะให้แค่ 3 ชิ้นนะคะ นี่เลยค่ะ 3 ชิ้น แล้วก็ขอคุณแม่ค่ะ ดูอยากกินมากดูดิ อ่ะ ขอ มาเร็วๆ เออ กิน อ้าว กินเลย อร่อยนะ กิน กินแบบอร่อยอ่ะ อ่ะ แม่เก็บ อ่ะ กินดีๆ ค่ะ กินดีๆ กินให้หมดนะ ทำหกอีก กินในชามที่แม่ให้สิ มีอา เอาออกมาทำไมนี่ เอา มันชิ้นใหญ่เหรอคะ ไหนดูสิ แม่ดูสิ มันกัดไม่ได้เหรอ อ่ะ อร่อยไหม แล้วก็ปล่อยให้มีอากินไปนะ แม่จะไปล้างจาน ยา ไปกินกล้วยไหม <laughs> ชุดสวยแท้ว่ะ ชุดสวยแท้